พ่อกินอะไรนะคะ
กิน องุ่นค่ะลูก องุ่นทำไงอะแม่ค้า
ไม่ต้องทำ
อ๋ออย่างนี้เหรอคะ โหองุ่นลูกใหญ่จังเลยอะ องุ่นต้มไหม
ไม่ต้ม
ไม่ต้มเหรอคะ ขอบคุณค่ะ อ้ำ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  อุ้ยอร่อยจังเลยองุ่นลูกอะ อะไรนะคะ
กินอะไร
ขายไหม
ขาย
ขายอะไรคะ
กินอันนี้ไหม
อันนี้คืออะไรคะ
ไม่รู้
อ๋อ
แม่นี่คืออะไร ถั่ว
อ๋อถั่วขายไหมคะ
ขาย
ขายเท่าไหร่
10 บาท
10 บาทโอเคค่ะเอาถั่ว
ถั่ว
โอเคถั่ว หั่นเหรอคะ แม่ค้าชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องวายิน
ชื่อน้องวายินเหรอ
ใช่
อ๋อแม่ค้าคนเก่งอะเนี่ย โอ้ยถั่วหั่นแล้วเหรอ โอเคถั่วใหญ่จังต้องต้มไหม
ต้ม
ต้มโอเคค่ะ
ดูนะจีจี就快要这个。
อ๋อนี่คือต้มใช่ไหมคะ
ใช่
ต้มถั่วอยู่เหรอ
ใช่
โอเคฮะสุกหรือยัง
ถูกแล้ว
สุกแล้วเหรอ แม่ค้าสุกแล้วใช่ไหม เอาหู ใหญ่จังเลยน่ากินมากขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้เลย
เท่าไหร่นะ
20 บาท
20 บาทเหรอโอเคชิมก่อนนะอ้ำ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 โอ้อร่อยมากเลยเอาไปเลย20
ใช่
บาท
ขอบคุณ
<laughs> ต่อไปเมนูอะไรคะ
หนูเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวคืออะไรเนี่ย
แม่เปรี้ยวคืออะไร เปรี้ยวคือมะนาว
เอามะนาวโอเคเอามะนาวได้ไหม
ได้
โอเคค่ะ โอ้หั่นมะนาวลูกใหญ่จังเลยอะ มะนาวต้องต้มไหมคะแม่ค้า
ไม่ต้ม
นี่กินไปแล้วใช่ไหม
แม่ มะนาวต้องต้มไหม ไม่ต้ม
ไม่ต้มโอเค อ๋อ เท่าไหร่คะ
19 บาท
19 บาทอ้าวตังโอเค กินเลยนะ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะอ้ำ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 อร่อยมากไหมคะกินไหม
ไม่กิน
เอาไม่กินอ้ำอ้ำอ้ำอร่อยมากเลย
เปรี้ยว
เอาเปรี้ยวเอาอีกได้ไหมคะ
เอาไหนคะ
เหลืออะไรบ้างอะ
เหลือฟักทองแล้วก็สตรอเบอรี่
อ๋อฟักทองเท่าไหร่คะ ฟักทองกี่บาท
8 บาท
8 บาทแล้วสตรอเบอรี่อะไรกี่บาท
5 บาท
เอาสตรอเบอรี่ดีกว่าถูกกว่าเอา5 บาทเอาสตรอเบอรี่ค่ะ หั่น โอ้โหการหั่นสุดยอดแม่ค้าชำนาญมาก โอเคสตรอเบอรี่ต้องต้มไหมคะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้มใช่ไหม
ใช่
โอเค เอาใส่จานนะ โอเคกินเลยใช่ไหม
ใช่
กี่บาทนะ
5 บาท
5 บาทอ่ะ5 บาท โอเคขอบคุณค่ะ กินแล้วนะ เอา
อย่าให้กิน
หาเพิ่งกินเหรอทำไมล่ะคะ
ตังค์ทำไม
อ้าวเอาตังค์ให้ลูกค้าทำไมอ่ะ
แล้วก็ตังเอาไป20 บาทไง
อ๋อ20 บาทกินแล้วนะคะ
กินได้ค่ะ
อ้าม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 อร่อยมากค่ะ ต่อไปเหลืออะไรคะ
เหยื่อฟักทอง
ฟักทองกี่บาทนะ
7 บาท
7 บาทโอเคค่ะ ฟักทองต้มไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้มเหรอกินได้เลยใช่ไหม
ใช่
7 บาทจ่ายเงินค่ะ โอเคกินได้เลยนะ ลูกค้ากินแล้วนะ
ค่ะ
อ้ำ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 อู้อร่อยมากเลยฟักทองแม่ค้า แม่ค้าคนสวยด้วยใจดีด้วยอ่ะ เอาอีกได้ไหมอ่ะ
ได้ต้องติดกันก่อน
อ๋อต้องอะไรนะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยแตงโมร่วง แตงโมร่วง
ต้องเอาเก้าอี้นั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะเก้าอี้นั่งอันนี้อะไรคะนั่นที่แม่ค้ากำลังจะทำเนี่ย
ทำอันนี้กับผลไม้สับปะรดตัวไหน
อ๋อค่ะอันนี้อะไรนะแม่ค้า
อันนี้คือผลไม้ค่ะ
ผลไม้ค่ะ
ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ผลไม้มีประโยชน์
ผลไม้มีประโยชน์เหรอแล้วแม่ค้ากินไหมผลไม้อ่ะ
กินน้ำ
กิน อ๋อแล้วแม่ค้ากินผักไหม
ไม่กิน
ทำไมไม่กินนะผักมีประโยชน์ไหม
ไม่มีประโยชน์
ผักไม่มีประโยชน์ที่ไหนแล้วผักมีประโยชน์ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีได้ยังไง
มีประโยชน์
ผักมีประโยชน์แล้วแม่ค้ากินไหม
ไม่กิน
ทำไมไม่กินผักมีประโยชน์ไม่ใช่เหรอ
ยังไม่กินให้แม่กับพ่อกิน
โอ้แม่พ่อกินได้ยังไงล่ะแม่ค้าต้องกินด้วยสิ
ทันใจอ่ะ
ฉันใจก็กิน
สตางค์
สตางค์ก็กิน
หนูไม่เห็นกินเลย
เอ้าทำไมหนูไม่กินอ่ะ
หนูไม่กิน จิ้มด้วย
จิ้มอะไรลูก
จิ้มช้อน
จิ้มช้อนผักก็ใช่ไหม เอางั้นต้องกินผักนะสัญญา สัญญาแล้วนะ อันนี้นะคะเป็นพยานนะถ้าไม่กินผักตำรวจจับนะ
ไม่เอาหนูไม่อยากกินนะ
อ้าวต้องกินซี่สัญญาแล้วอะ
หนูไม่กิน
ต้องกินซี่
หนูไม่กินนะ
ทำไมไม่ชอบกินอ่ะ
หนูไม่ชอบแม่หนูไม่อยากกินผัก
<laughs>
พ่อบอกอะชาดังก็กิน
ฟอง เออฮาจังก็กินแทนใจก็กิน
ไม่กินหรอก
พรีเมียมก็กิน
พี่
พี่เด็กก็กิน
หนูไม่กินเลย
เออก็ต้องกินด้วยนะคะ
ไม่ต้องอ่ะ
ทำไมไม่อยากกินผักอะ
แล้วก็มันเห็ด
มันเผ็ดแล้วผักเนี่ย
ใช่
<laughs> ผักที่ไหนเผ็ด
เห็ด
เผ็ดเหรอ
ใช่
ไม่เผ็ดหรอก
เห็ด
โอเค ต่อไปทำเมนูอะไรคะ
เมนูอ่ะกินอะไร
กินอะไรดีอะกินแตงโมได้ไหม
ได้
ไหนกินแตงโมค่ะ
ต้องเอาไว้ตรงนี้
ตรงนี้เหรอโอ้ยโอ้โห แตงโมแม่ค้าลูกใหญ่มาก ดูข้างในสีอะไรแตงโมอะ
ไหนอ่ะ
ข้างในแตงโมสีอะไรคะลูกเฮ้ยคะแม่ค้า
อันนี้สีดำสีดำสีดำ
ไหนดูดิข้างในแตงโมสีแดงไหมโอ้ถูกต้องแตงโมแม่ค้าสีสวยมากสีแดงด้วย หิวแล้วว่าเท่าไหร่คะแตงโม
อันนี้30 บาท
30 บาทโอเคเอาจ่ายตังค์เลยไหม จ่ายตังค์โอเค ต้องต้มไหมแตงโมอ่ะ
ไม่ต้ม
ไม่ต้มนะคะ อุ้ยขอบคุณมากกินได้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหแตงโมลูกใหญ่มากเลย อ้ำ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 โอ้โหสุดยอด ต่อไป เอาอะไรดีนะ เอาอะไรดีไหมคะแนะนำสิคะ ถั่ว
ถั่ว
เอาปลาได้ไหม
ได้
เอาปลาดีกว่ากินปลาแล้วมีประโยชน์
ใช่อันนี้ถั่วมีประโยชน์นะ
ถั่วก็มีประโยชน์ค่ะลูก เฮ้ยค่ะแม่ค้า
ตัวเองเคยกินไวน์อ่ะ
ไม่ได้เคยกินถั่วด้วยเหรอ
โอ้
กินกับใครอะ
กินกับน้ำหมี่
กินกับน้าเมย์โอ้ ถั่วฝากถั่วน้าเมย์ซื้อมาฝากใช่ไหม
ใช่
โอ้เคยกินถั่วกับน้าเมย์ด้วยอ่ะ โอ้ปลาตัวใหญ่มากเลยนี่ปลาอุ้ยโอ้ แม่ค้าแรงเยอะ เออร่วงหมดเลย
พ่อหยิบให้เลย
นะไหนคะ
ลูกค้า
โอ้โหใช้ลูกค้ามีที่ไหน
เดี๋ยว
ใช้ลูกค้า ปลาอะไรครับแม่ค้า
ปลาสีส้ม
ปลาฉี่ส้มโอ้โหปลาตัวใหญ่เลยเนาะ ปลาฉี่ส้มตัวใหญ่ๆ อ๋อปลาต้องต้มใช่ไหม
ใช่
โอ้เพิ่งรู้ว่าปลาต้องต้ม เราเอาปลาไปทอดได้ไหม
ได้เลย
ได้โอ้โหปลาต้องต้มด้วยอ่ะแม่ค้ารู้ได้ไง ต้มนานไหมคะ
ต้มนาน
โอ้แม่ค้าเก่งมากเลยอะ ปลาอะไรนะ
ปลาทอง
ปลาทองเมื่อกี้เอาปลาสีส้ม สุกหรือยังคะ
ชุกแล้ว
เอาปลาเท่าไหร่อย่าไม่บอกราคาเลยปลาเท่าไหร่
ไป19 บาท
19 บาทปลาถูกกว่าแตงโมอีกอะ แตงโม30อ่ะ19 บาท ไม่ต้องทอน อีก1 บาทให้ทิปให้ไป20 บาทนะ กินได้เลยไหม
กินได้เลย
โอ้แม่ค้าใจดีมากเลยปลาตัวใหญ่ๆเลยอะโห อ้ำแม่ค้ากินไหมเอ้าแม่ค้าให้กินด้วย โอ้โห สุดยอดปลาตัวใหญ่ๆเลย อ่ะ ต่อไปเอาอะไรได้อีกอะ อะไรคะ ถั่วเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ถั่ว30
ถั่ว30เท่าแตงโมเลยเหรอโอเคงั้นเอาถั่วเลย หั่นโอ้ไปค้าอะไรเยอะมากโอ้โหสุดยอดเลย ต้องต้มไหมคะไม่ครับโมนะ ต้องต้มไหมคะถั่ว
ต้ม
ต้มโอเค
โอ้ย เรียกว่า เรียก
ไม่ค้าพูดภาษาอะไรอ่ะ
เรียก
ใช่เหรอ
เรียก
ไม่ค้าพูดภาษาอะไรอ่ะ
เรียก
โอ้นี่ต้มอยู่นะ โอ้ไฟ แก๊สไหมคะแรงมากเลย ต้มนานไหมคะ
ต้มนาน
ต้มนานต้องเอาให้มันสุกใช่ไหม
ใช่
โอ้สุกหรือยังสุกแล้วเหรอ
สุกแล้ว สุกได้
ใส่จานได้เท่าไหร่นะคะ
อาจจะ30
โอ้30แพงไหม
แพง
แพงเหรอแล้วทำไมไม่ลดให้บ้างอะ โอ้มีเครื่องปรุงด้วย30เอาจ่ายตังค์ก่อน จ่ายตังค์โอเคกินได้เลยใช่ไหม
ใช่
เอาขอบคุณครับแม่ค้าใจดีมากเลยฝักโอ้โหดูดิถั่วเม็ดใหญ่เลยเอามาโอ้โหสุดยอดอร่อยมากเลย ต่อไปกินอะไรได้อีกอะ
กินเบียร์มะนาว
กินมะนาวเหรอคะโอเคมะนาว แม่ค้าทำมะนาวได้ใช่ไหม เอาอยากกินมะนาวพอดีเลย เฮ้ยเฮ้ยแม่ค้า เฮ้ยแม่ค้ามะนาว โอ้ เสร็จแล้วมะนาว มะนาวแม่ค้าลูกใหญ่มากเลยแต่ทำไมข้างในมีแค่นิดเดียวเอง มะนาวลูกใหญ่มากเลยเดี๋ยวสิ โอ้โหมะนาวลูกใหญ่มาก นี่
อันนี้ไม่ต้องต้ม
ไม่ต้องต้มเหรอคะกินได้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหมะนาวมา
เอา30
30เหรอแพงไปไหมอ่ะ
ใช่ ไม่แพง
ไม่แพงเหรอไม่แพงก็ไม่แพงเอาไปตังค์30ใช่ไหมคะ
ใช่
กินได้เลยใช่ไหม
ใช่
กินแล้วนะ อ้ำโอ้โห ดูดิผิวสีทอง มะนาวไหมคะลูกใหญ่มากไหมคะกินไหม
เอามาหม่ำบ้าเบี้ยว
เอ้าไหมคะ มันเปรี้ยวเหรอ <laughs> ไหมคะมันเปรี้ยวขนาดนั้นได้เหรอ โอเคมีอะไรอีกคะ
มีอันนี้พักคอน
ฟักทองกินฟักทองได้ไหม
ได้เลย
อุ้ย <laughs> ฟักทองร่วงมาที่หนึ่งอัน โอ้ฟักทองไหมคะอันนี้เดี๋ยวราคาเท่าไหร่นะฟักทองก็ไม่ถามเลย
ฟักทอง30
ถ้าทอง30โอเคค่ะ ทอง30นะแพงไหม
มันไม่แพง
ไม่แพงนะโอ้30เท่าแตงโมเลย ต้องต้มไหมฟักทองอ่ะ
ไม่ต้ม
ไม่ต้มนะกินได้เลยใช่ไหมเอาจ่ายตังก่อน30
ใช่
บาทโอเคกินได้เลยนะ
ใช่
ลูกค้ากินแล้วนะ
ค่ะ
อ้ำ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 โห เอาอะไรล่วง
อันนี้เมื่อ ต้องต้มน้ำ
เอาต้มน้ำก่อนเหรอคะ โอเค โอ้ ต้มน้ำเหรอ
ใช่
ต้มน้ำทำอะไรอ่ะ
ต้มน้ำให้ร้อนร้อน
เพื่อเอาไปทำอะไร
เอาไว้กิน
เอาให้กินโอ้เก่งนะ
หนูหิวน้ำ
หิวน้ำกินน้ำร้อนใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวกินหน่อย
กินน้ำเย็น
กินน้ำเย็นแล้วต้มทำไม <laughs> เอาต่อไป
อยากแม่พ่อไปเอาน้ำให้หน่อย
อ๋อโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจากกันไปคลิปนี้ก่อนนะในคลิปหน้าเรามาต่อใหม่บ๊ายบายกันครับลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย
กุ๊ก
เอากู้กู้กู้โอ้ สุดยอด
กุ๊ก